กราบสวัสดีนะครับผม สวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เดินทางนะครับมาเจาะน้ำบาดาลนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอพยุหะ บ่อนี้ก็เจาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทีมงานนะครับกำลังถอดก้านนะครับ ผม เพื่อที่จะเตรียมลงท่อนี่นะครับ เจาะไปทั้งหมด 65 เมตรนะครับ ผม นี่นะครับ น้ำบ่อนี้ก็ประมาณ 10 คิวนะครับผมจากที่วัดนะครับผม ก็ เดี๋ยวลงท่อกันพังนะครับ สุดพื้นแต่ความยากของเขาก็คือ ชั้นหินนะครับ boulder นะครับร่วงเต็มเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องรีบถอดก้านแล้วก็ ต้องเตรียมลงท่อเร็วๆนะครับ ต้องทำเร็วมากนะครับ ถ้าไม่งั้น ร่วงปิดรูนะครับ จะกลายมาเป็นทำยาก อีกแบบหนึ่งนะครับ ผมตอนนี้ก็ ต้องรีบกันเลยทีเดียวนะครับ ผม ก็กราบขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจทีมงาน BT เจริญมอเตอร์มาโดยตลอดนะครับ ผม ก็ได้ใช้บริการกับทีมงานเรานะครับ ผมทั่วประเทศนะครับ ผม นะครับ ของเราก็มี2ชุดนะครับ ผม ก็ อยากจังหวัดไหนนะครับเจาะราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็เสนอกันมาได้นะครับ แล้วก็ โทรสอบถามกันเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรช่างตู่ก็ 0933292565 นะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับใน YouTube ช่างตู่บาดาลแล้วก็เพจ Facebook นะครับ ผมช่างตู่บาดาลนะครับ หรือเจ๊แต่บาดาล ผลงานจะอยู่ในนั้นนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ บางทีก็มีโอกาสได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆหน่อยนะครับ ก็หน้าฝนนะครับ ผมเป็น บ่อของโรงงานน้ำตาลนะครับ ประมาณ50กว่าบ่อนะครับ ผมที่ผมจะต้องเจาะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผม ก็เดี๋ยวนะครับ เตรียมตัว เก็บของนะครับ ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ